กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Hero Combat กับผม NT Channel นะฮะ คลิปวิดีโอวันนี้ก็เป็นข่าวสารที่ทุกคนน่าจะรอคอยมากๆเลยนะครับ และผมก็ไปหาเจอใน YouTube มานั่นเองนะครับผมจากเอ่อยูทูบเบอร์ต่างประเทศละกันนะครับผมพูดตามตรงเลย ดูเวลาครับเที่ยงคืน สี่สิบนาทีก็นั่นแหละครับทุกคน ซึ่งเวลาแท้จริงเนี่ยประมาณห้าทุ่มสี่สิบครับ ก็เกือบถึงเที่ยงคืนอ่ะ ก็คือจะอัดคลิปเลยตอนนี้นะครับ จะได้ลงตอนเช้านะครับ สำหรับข่าววันนี้นะครับ ก็คือง่ายๆเลยนะครับ iOS มีแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งมันมีนานแล้วแหละนะพูดตามตรงนะครับ แต่ผมหาแบบว่าชื่อเกมไม่เจอละกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไปเจอมานะครับ ชื่อเกมจะไม่ใช่ Hero Combat นะครับผม แต่เป็นชื่อเกมของต่างประเทศละกันนะครับ ซึ่งสามารถโหลดได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็ที่ผมไปดูเขามานะ คือคล้ายกันเป๊ะเลยนะครับผม คือไม่แทบแทบจะไม่แตกต่างเลยก็ว่าได้ครับ คือเหมือนกันแทบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ใน iOS นะครับ น่าจะเล่นกับ Android ไม่ได้นะครับผม เออ อันนี้ผม ซึ่งตรงเนี้ยผมอ้างอิงกับโค้ดครับ เพราะว่าเกมนี้มันจะมีแจกโค้ดใช่ไหม ซึ่ง iOS อ่ะ มันก็จะมีฝั่งของมันใช่ไหม Android ก็จะเป็นโค้ดของมันนะฮะ ผมลองเอาโค้ด iOS อ่ะมาใส่อันนี้แล้ว แต่มันใส่ไม่ได้ครับ เท่ากับว่าผมว่าทฤษฎีของผมก็คือ iOS อาจจะไม่เจอกับ Android ครับ น่าจะแบ่งแบบเป็นเกมไปเลยนะครับผม แบบคนละ time zone อะไรทำนองนั้นนะ ซึ่งถ้าใครเล่นใน iOS อยู่นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะครับ ว่าเจอคนใน Android หรือเปล่านะครับ แต่น่าจะไม่เจอหรอกนะฮะ ดูจากทรงแล้ว และเกมนี้นะครับ น่าจะเปิดไล่ๆกันด้วยซ้ำนะครับผม เออ น่าจะเปิดไล่ๆกันเลยนะครับผม ไม่กี่วันมานี้นะ และวิธีการโหลดก็ง่ายมากๆเลยนะผมสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องกรอกบัตรประชาชนจีนหรืออะไรต่างๆนะครับผม สามารถโหลดได้ปกตินะครับ ในเกมก็คือเหมือนเดิมเลย สำหรับคนที่เพิ่งมาดูคลิปเราเป็นคลิปแรกละกันนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะรีวิวไปในตัวละกันเนาะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมเป็นเกม Turn Based นะครับผม เราสามารถจัดทีมตัวละครได้ทั้งหมด หก ตัวละครนั่นเองนะครับ ตัวละครจะแบ่งเป็นทั้งหมดนะฮะ หลายสายมากๆก็น่าจะมีประมาณ สี่ สายนะครับผมมีสายแท้งนะครับผม สาย damage สาย support แล้วก็สายแบบว่าที่ได้ความโกรธไวคือ เอ เอส ที นั่นเองนะครับและทางเกมนะครับก็จะแบ่งเป็นธาตุอีกต่างหาก ซึ่งธาตุในเกมนี้เนี่ยผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ ธาตุนะครับ คือธาตุไฟ สายฟ้า ธาตุลม แล้วก็ธาตุน้ำนั่นเองนะครับ สำหรับการจัดทีมนะครับ เกมนี้คือจะมีบอกหมดเลยครับ ในการสุ่มนะครับ เรากดเข้ามาคำว่า Line Up ครับ อันนี้จะเป็นทีมที่ทางเกมนะครับ จัดทำให้กับเราครับผม เออ คือแนะนำมานะครับและเราสามารถอ่านได้ด้วยนะว่าทีมเนี้ยมันทำเพื่ออะไร มันเหมาะกับอะไรนะครับผม อย่างเช่น debuff เยอะบ้างแหละ ความโกรธได้ไวบ้างแหละ อะไรทำนองนั้นนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมเล่นเป็นทีมไฟล้วนอยู่นะครับ ก็จะเป็นทีมประมาณนี้เลยละกันนะครับผม อ่า เราสามารถจัดทีมตามนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับผู้เล่นมือใหม่นะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยจะทำคลิปเกี่ยวกับการจัดทีมเหมือนกันนะครับผม แต่อาจจะทำอีกสักพักหนึ่งละกันนะครับผม แล้วค่อยทำนะ เพราะว่าตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลต่างๆอยู่ละกันนะครับ เพราะว่า อยากทำให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นละกันนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ได้อยากจัดทีมตามแนวนี้ละกันเนาะและเกมนี้เนี่ยผมสายฟรีอยู่ได้สบายเลยนะครับอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือตรงนี้เลยครับเราสามารถเลือกตัวละครอวยของเราได้ครับมันอาจจะไม่ได้ออกแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่มันจะเพิ่ม rate up ให้กับเราครับผมอ่าและตรงนี้จะรีทุกวันครับเนี่ยคือข้อดีครับทำให้เราอยากจะปั้นตัวไหนนะฮะก็สามารถเลือกได้เลยเว้ยนี่แหละครับคือข้อดีนะครับผมและตั๋วสุ่มเกมนี้นะฮะก็ไม่ได้แจกแบบน้อยเลยนะครับผมก็แจกเยอะพอสมควรและรวมถึงโค้ดเกมนี้ก็มีให้เยอะมากๆเหมือนกันนั่นเองนะครับทำให้มือใหม่อาจจะสบายมากขึ้นละกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกเลยนะครับเพชรนะฮะแนะนำนะฮะถ้าใครอวยตัวละครต่างๆนะครับที่ผมจะพูดถึงมาณที่นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเบจิต้าโกคูลูฟี่กีห้านะครับผมหรือว่าจะเป็น ซุนาเดะนะครับผมทั้งหมดนี้นะครับ ถ้าใครอวยนะครับผมแนะนำว่าดองเพชรไว้ครับเพราะว่าตัวละครพวกนี้นะฮะมันจะไม่มีสุ่มในตู้ธรรมดาครับแต่มันจะมีตู้ rate up แยกให้กับมันนั่นเองนะจ๊ะนี่เลยนะครับก็แนะนำนะครับผู้เล่นมือใหม่นะครับถ้าใครอวยก็สามารถดองเพชรรอได้นะฮะและเกมนี้ก็จะมีระบบ พี วี พี ด้วยนะฮะนี่ซึ่ง พี วี พี เนี่ยมีทั้งแบบทีมเดี่ยวนะครับแล้วก็จะมีแบบหนึ่งตัวละครสู้แบบสองตัวละครสู้แบบสามตัวละครและก็สู้แบบสามทีมก็มีครับผมนี่เลยครับโอ้โห ผมบอกเลยนะครับว่าเกมนี้นี่คือแบบปั้นตัวละครแบบฉ่ำๆไปเลยนะครับผมสิบแปดตัวละคร <laughs> มันไม่เชิงปั้นสิบแปดตัวละครหรอกนะทุกคนนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วของมันใช้ด้วยกันนะครับผมไม่จำเป็นต้องคืนค่าตัวละครนะยิ่งดาวตัวละครเยอะทีมหลักเรายิ่งเก่งครับผมเพราะว่ามันได้ค่าอะไรต่างๆมากมายแล้วกันเนาะและเกมนี้นะครับผมก็จะมีนี่เลยครับผมสำหรับเขาเรียกว่าอะไรนะ quest รายวันปะเฮ้ยไม่ใช่ดิต้องบอกว่า dungeon รายวันเออนี่ครับผม dungeon รายวันนะครับแล้วก็จะมีหอคอยแบบไม่สิ้นสุดด้วยนะครับผมนี่เลยนะครับเพื่อฟาร์มแล้วก็ได้รับของไปอัปเกรดให้กับตัวละครของเราและอีกอย่างนึงที่อยากจะบอกเออลืมไปเลยนะครับคือสำหรับนะครับคนที่มีเพชรนะฮะที่แบบไม่รู้จะเพชรไปทำอะไรนะครับผมแนะนำเลยนะครับเอาเพชรมาปลดล็อกตรงนี้ครับผม เราจะได้ status ให้กับตัวทีมของเรานะฮะแบบเป็นแสนเป็นล้านเลยนะครับคือตัวนี้คือเพิ่มเยอะมากไม่ถึงล้านหรอกแต่เป็นแสนแน่นอนครับนี่นะฮะปลดล็อกไปให้หมดนะครับผมถ้าใครมีเพชรเหลือๆนะฮะเออไม่รู้จะทำอะไรเนาะเดี๋ยวผมพาไปดู gameplay คร่าวๆดีกว่าว่าเป็นยังไงครับ เริ่มไปเลยเราสู้เขาไม่ไหวหรอกนะครับเพราะว่านี่เป็นด่านติดของผมแล้วน่าจะสู้ไม่ไหว <laughs> ขออนุญาตเปิดเสียงสักครู่นี่เลยนะครับผมมันจะเป็นการที่เรานะครับผมโจมตีแบบผัดกันเป็นคนละ turn นะเห็นไหมครับผมผัดกันไปเอ๊ะทำไมคลิปกระตุกวะ กราบขอโทษด้วยทำไมคลิปกระตุกเฉยเลยอะ แปลกๆนะฮะไม่เป็นไรแล้วกันดูกันไปก่อนแล้วกันนะฮะ กระตุกเพราะอะไรวะเนี่ยงงเหมือนกันโอเคครับผมฟาดไปหนึ่งทีครับผมทันจิโร่และไงครับโดนสับคืนมาแล้วก็เอสโจมตีไปและเอสเมียนติแล้วครับผมหมัดพึ่ง พึ่มไปครับผมเบามากเพราะว่าติดดอทเอ้ยติดไอ้นี่ครับผมหลบหลีกโจมตีไปครับผมเอ้ยมันกระตุกเพราะอะไรวะเนี่ยงง เกมแบบนี้ไม่เคยกระตุกมาก่อน แต่คลิปนี้กระตุก มันเกิดอะไรขึ้น นี่ผมโจมตีไปประมาณนี้นะฮะ และเกมนี้นะครับ ยิ่งเราจัดทีมแบบว่า combo คู่หูมากเท่าไหร่นะฮะ จะยิ่งเพิ่ม stat ไอ้ stack สิไอ้ stat อะไรวะ stack ต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มการลด damage อะไรเงี้ย คือทำให้ทีมเราเก่งได้มากขึ้นมากๆนั่นเองนะฮะ มาเด้เป้าหมายสู้เราได้หรือเปล่า เออและเกมนี้มี leader ด้วยนะครับผมคือตัวละครหลักของเรานะครับที่จะปล่อยการ์ดตรงนี้นะฮะ ซึ่งการ์ดตรงนี้จะเป็นการที่จะมีหลาย skill มากมาย เราสามารถได้รับจากการที่เก็บเศษครบนะครับ เอ้าเราชนะเฉย เอ้าดีเลยครับ หรือว่าเป็นเพราะว่า buff อัดคลิปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ซึ่งนี่ก็จะเป็นตัวละครทั้งหมดของเกมนี้นะครับ ก็มีหลากหลายอนิเมะมากมายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นดาบพิฆาตอสูรนะครับผม หรือว่าจะเป็นนี่เลยครับผมวันพีซก็มีนะ นี่เลยนะครับผม แล้วก็ NARUTO นะครับผม โงกุล โอ้โห มีเยอะจริงๆว่ะ อันนี้แล้วก็ Attack on Titan ก็มีนะฮะ แต่ตัวนี้ผมไม่รู้มาจากเรื่องอะไรวะ เอ้ยแต่จำได้แล้ว มีคนคอมเมนต์อยู่ลืมอีกแล้ว <laughs> เคยดูตอนเด็กๆนะครับผม เออ โคตรเก่าเลยเรื่องนี้ แล้วก็มีหลากหลายนะครับผมดูนะครับผมดูตัวละครครับ เยอะจริงๆนะ ผมบอกเลยนะครับเกมนี้ และการจัดทีมเนี่ยมันลึกซึ้งมากด้วยนะครับผม อย่างเช่นนี่ครับ เราสามารถดูได้นะครับว่าตัวละครไหนเนี่ย combo กับตัวละครอะไรนะครับผม เออ อย่างเช่นตัวนี้ครับผมอิจิโกะนะฮะ combo กับเจ้าไก่ และจะทำให้ตัวละครเขาเก่งได้มากขึ้น อ่า คือมันจะละเอียดอ่อนมากๆครับผมเกมนี้นะครับ ผมเลยอยากให้เพื่อนๆลองโหลดมาศึกษาแล้วก็ลองมาเล่นดูกันนะครับผม และสำหรับการกรอกโค้ดนะครับ ก็สามารถกรอกได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมก็กดที่มุมซ้ายของเรานะฮะ แล้วก็กดคำว่าโค้ด แล้วก็ใส่โค้ดได้ตามปกติเลยเนาะ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมถ้าผมออกเสียงแปลกๆไปต้องกราบขอโทษด้วยละกัน เพราะว่าตอนนี้ผมเป็นหวัดอยู่นะฮะ และผมเป็นคนนิสัยที่พูดไวมากๆเลยนะทำให้เสียงมันอาจจะแบบปิดพูดปิดปัดผิดพลาดอะไรตรงนี้ไปต้องกราบขอโทษจริงๆละกันนะครับ และคลิปวิดีโอวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับ แค่จะมาบอกข่าวสารเกี่ยวกับ iOS มีโหลดเกมนี้แล้วครับผม และเจอกัน บ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.